คือความเชื่ออย่างหนึ่งที่เด็กๆกับวันพระครับ
อันนี้ไม่นอนแบบที่
จริงเหรอ
เหรอ
ลืมตาตั้งแต่เที่ยงคืนถึง8 โมงเช้าคือตาใสปิ๊งเขาก็มองมองมองแล้วทำหน้าเหมือนแบบกลัวบ้างแบบตกใจบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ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 อะไรเงี้ย
เหมือนมีคนมายุ่งกับเขาอะไรเงี้ย ระวังนะวันโกนวันพระกับเด็กเล็กเนี่ยคือแบบมันเป็นของคู่กันเลย
เล่าให้ฟังอย่างนี้ครับเราอัปเดตให้ฟังแล้วกันว่าตอนนี้เด็กๆมาอยู่ที่บ้านแล้ว
อืม
นะครับแล้วก็เราก็ลองเลี้ยงลองอะไรอยู่ประมาณแบบเกือบเดือน
ใช่ค่ะ
แล้วก็เราก็ได้เจอกับพฤติกรรมที่ เฉพาะตัวของเขาคือตอนนี้เราเริ่มจะเห็นแล้วว่าแต่ละคนมีนิสัยยังไงอะไรเงี้ย
อืม
อืม
เริ่มเรียนรู้กันไปคือถ้าเกิดสมมติว่าเป็นแบบ ไม่ใช่คุณพ่อคุณแม่มือใหม่เขาจะบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงคบหาดูใจกันอยู่
ใช่กำลังศึกษาดูใจกันอยู่
ใช่นะครับก็เริ่มเรียนรู้กันไปเด็กๆที่บ้านเนี่ยโชคดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเขาเป็นเด็กที่ค่อนข้างจะเรียกว่า straight forward อะคือเป็นเด็กตรงๆอ่ะ
อืม
สมมุติว่า ถ้าเขาร้องมันจะมีอยู่แค่3อย่างที่เขาจะร้องคือหิว ปกกกหรือไม่สบายตัว
อืมแบบ
อืม
นะมีอยู่แค่3อย่าง
ท้องอืดแบบ
ท้องอืดอะไรเงี้ย
อาจจะเรอไม่หมดอะไร
อืมอืม
เขายังไม่มีการแบบโยเยแบบที่เรายังไม่รู้ว่าคืออะไรยกเว้น
กลางคืนนะคะ
ตอนคืนเด็กบ้านนี้ไม่นอน
ไม่นอนเลยอันนี้คือข้อที่ยากที่สุดอันนี้ไม่นอนแบบที่
จริงเหรอ
เหรอ
ลืมตาตั้งแต่เที่ยงคืนถึง8 โมงเช้าคือตาใสปิ๊งแบบนี้เลยืค่ะแล้วก็ชกลมไปเรื่อยๆแล้วก็แบบถ้าเราไม่อุ้มถ้าเราไม่เล่นด้วยเขาก็จะกรี๊ด
อ ม โอ
ก็ก่อนกับพี่เป้อะหลับตาไม่ได้เลยก็คือต้องแบบนั่งจ้องอยู่อย่างเงี้ย
้ อืม
มีอีกอย่างนึงที่เราเพิ่งไปเจอมากับตัวเราเอง คือความเชื่ออย่างหนึ่งที่เด็กๆกับวันพระครับ
วันโกนวันพระจริงๆเราอยากปลูกฝังความเชื่อนี้ให้กับทุกคนแต่แบบคือ
มันยังไงอะพี่
พอคลอดออกมาอย่างเงี้ยก็มีหลายคนแบบบอกเตือนมาบอกว่าระวังนะวันโกนวันพระกับเด็กเล็กเนี่ยคือแบบมันเป็นของคู่กันเลยเราจะต้องไหว้พระที่บ้านเราจะต้องเ
อืมอืมอืม
เปิดบทสวดมนต์
ปิด บทอะไรแบบนี้เพราะว่าเขาจะเป็นหนักมากก่อนกับพี่เป้คุยกันเลยว่าเราจะแบบ
ไม่ดูปฏิทินเนี่ย
ไม่ดูปฏิทินเลยอะเราจะไม่รับรู้ว่าวันนี้คือวันพระนะวันนี้คือวันโกนเราจะได้ไม่โฟกัสเราจะได้ไม่โทษว่าที่เขาเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นเพราะวันพระมันมีอยู่แบบกลับมาตอนแรกไม่เป็นเสร็จปุ๊บนั่นแหละพอถึงวันนั้นอะตอนนั้นคือก่อนกับพี่เป้ยังไม่รู้แล้วก็แบบคืนแรกเกิดมันเป็นวันโกนแต่ก่อนไม่รู้เขาไม่นอนทั้งคืนเลยแล้วแบบมองผ่านไปเงี้ยมอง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 
อืมอืมอืม อืม อืม
เวลาที่เราอุ้มเขาเงี้ยครับหน้าตาเขามองหน้าตาเขาตรงกับเราใช่ป่ะแต่สายตาเขามองไปนู่น
เขาจะมองมองเสร็จปุ๊บแบบก่อนก็พยายามจะเอาหน้าไปบังไปบัง
มองอย่างงี้
<laughs> บอกว่าไม่ต้องให้มองที่อื่นอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บางทีก็ทำหน้าเหมือนแบบอย่างเงี้ย
ตกใจ
กลัวแบบทำหน้าเยเกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเอ๊ะทำไมแต่ว่าก็ไม่ทักไม่พูดอะไรก็โอเคคืนแรกผ่านไป คืนที่สองเป็นเหมือนเดิมเป๊ะแล้วเวลาเดิมเป๊ะเลยค่ะไม่นอนเลยจนแบบก่อนที่จะตื่นมาคือไม่ใช่ตื่นมาหรอกพอเริ่มสว่างเงี้ยพอมานั่งที่โต๊ะกินข้าวแล้วมองหน้ากันแบบเมื่อคืนมันเกิดอะไรขึ้นบ้างเราจำแทบไม่ได้แล้วว่าเพราะว่าเราเบลอมากเลยมันไม่ใช่โคลิกเพราะเขาไม่ได้ร้องไห้ค่ะ
ใช่
อืม
แต่เขาไม่นอนแล้วเขาก็มองมองมองแล้วทำหน้าเหมือนแบบกลัวบ้างแบบตกใจบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราจะมีเสียงร้องแบบอีแออีแอตลอดเออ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 อะไรเงี้ย
เหมือนมีคนมายุ่งกับเขาอะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บเหมือนพี่แม่บ้านอ่ะเดินเข้ามาแล้วก็บอกว่าอ้าว
อืม
เออน้องกร
วันนี้วันพระนะคะ
เออ จะเอาผลไม้ถวายไหมก็แบบโอ้ เราไม่อยากจะรู้แต่ตอนนี้เรารู้แล้วแล้วคือแบบ2
<laughs>
คืนที่ผ่านมามันคือใช่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
ก็มีการแบบว่าเอาพระมาวางไว้ตรงหัวเตียงน้องอะไรเงี้ยครับก็มีการแบบว่าเอาแบบ
ไปไหว้เจ้าทงเจ้าที่ก็
เอามาอะไรเงี้ยก็
คือเราก็ทำทุกอย่างคือจริงๆแล้วก่อนไม่ได้แบบฟันธงว่ามันเกี่ยวหรือมันไม่เกี่ยวแต่ว่าด้วยความที่เราไม่รู้อะค่ะอะไรที่ทำได้เราคือทำหมดเลยเพื่อให้น้องแบบสบายที่สุดอะ
ก็ทำก่อน ใช่
เราก็สงสารเขานะเวลาที่เขาไม่ยอมนอนเขาดูทรมานอะเหมือนมีคนมายุ่งกับ
ใช่ไหม
อะไรแบบนั้น
เขาอืม
อืม
อะไรแบบเรามีทั้งแบบจุดธูปบอกแล้วก็พาขึ้นไปไหว้เลยครับ
ใช่
อืม
ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าแต่ว่าก็
เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่แหละจริงๆแล้วแต่แบบก็
เออเออเป็นแบบนั้น จนถึงตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่แล้วคุณเพื่อนเพื่อนที่หลายๆคนที่เขาแบบที่เขามีลูกกันมาก่อนเขาบอกว่านี่แหละเป็นอย่างนี้แหละ3 เดือนแรก4 เดือนแรกเดี๋ยวรู้จักเป็นอย่างนี้แหละ
อืมอืม
เขาจะแยกไม่ออกว่ากลางวันกลางคืนคืออะไรแล้วก็แบบตอนกลางคืนอาจจะแบบอย่างน้องกรณ์อย่างเงี้ย อันนี้ถ้าวัดเป็นวิทยาศาสตร์ก็คือฮอร์โมนของน้องกรณ์ขึ้นในตอนกลางคืนตอนที่น้องกรณ์ยังท้องอยู่
ท้อง
อืมอืม
น้องกรณ์จะอยู่ดึกมากครับนอนตี 4ตี 5อะไรเงี้ยทำให้แบบว่า
คือ
เด็กๆอ่ะอาจจะติดพฤติกรรมการดึกจากตรงนั้นน่ะมาจนถึงตอนที่
อืมอืมอืม
จริงๆต้องเล่าว่า
คลอดออกมาแล้ว
ยาที่ก่อนกินก่อนนอนเนี่ยเป็นยาฮอร์โมนชนิดที่แบบแรงแล้วมันทำให้เหมือนฮอร์โมนขึ้นสูงในช่วงนั้นนะคะ มันจะทำให้เด็กอะ ตื่นด้วยเหมือนกัน
ใช่
คือกลางคืนเนี่ยเขาจะดิ้นหนักมากพี่เป้จะร้องเพลงให้ฟังจะคุยกับเขาในช่วงนั้นแล้วก็จะเล่านิทานให้ฟัง
อืม
อันนี้คือหมายถึงตอนที่น้องกรท้องอยู่นะครับ
ตอนท้องนะคะ
อืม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 
พี่เป้ก็คือจะมาเล่าให้ท้องก่อนฟังเงี้ยก็คือเขาไม่หลับเลยปกติแบบเปิดอะไรแบบร้องเพลงทุกอย่างก็จะค่อยๆนิ่งแต่อันนี้ก็คือตุบตับพุงแบบดีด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 
อืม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 
นะ จนก่อนนอนไม่หลับเลยแบบถึงประมาณตี 5 6 โมงฟ้าสว่างเงี้ยแล้วก็มานอนเอาช่วงกลางวันเนาะกลางวันนี่หลับกันแบบคอพับเลยอะ
ใช่
อืม
ซึ่งกลายเป็นคลอดออกมาพฤติกรรมเนี้ยก็ติดตัวเขาสองคนมาด้วยคือเขาใช้ชีวิตเหมือนอยู่ในท้อง
อืม
ใช่
เลย
อืมอืมอืม
แบบ กลางวันก็คือหลับลึกมากแต่ส่วนกลางคืนนี่คือดีดแบบสนามมวยเลยค่ะ
อืม อืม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 
กันเป๊ะเลย
อืมก็คือเป็น
ศึกษาดูใจอยู่นะ
เหมือนอยู่ในช่วงปรับตัวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอืม
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
อย่างนี้ถามนิดนึงสิแล้วคุณพ่อคุณแม่เราว่ายังไงบ้างหมายถึงเกี่ยวกับเนี่ยไอ้เรื่องพฤติกรรมที่แบบว่าวันพระวันโกนอะไรอย่างเงี้ยผู้ใหญ่เขาว่ายังไงบ้างไหมคะมีเออ
อาม่ามาอยู่ด้วยเลยครับ อาม่ามาอยู่ด้วยเลยเนี่ยอาม่ามาช่วยเลี้ยงเลยนี่อาม่าเพิ่งโดนเองไปไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เอง
เออ ทำไมหรอทำไมหรอเกิดอะไรขึ้น
นี่ยังไม่นอนเนี่ยฮะ
ใช่คือปกติเนี่ยอาม่าจะดูเวรกลางวันให้ค่ะแล้วก็ก่อนพี่เป้อะดูกลางคือดูกลางวันเนี่ยก็คือเหมือนแบบช่วยเป็นหลักแต่ก่อนกับพี่เป้ก็คือจะช่วยอยู่ด้วยจะอาจจะมีขอไปนอนสักชั่วโมง2 ชั่วโมงอะไรอย่างนี้แต่กลางคืนเนี่ยคืออาม่าขึ้นไปนอนแล้วก่อนกับพี่เป้คือ standby เลย
ใช่
เราจะสลับกันแบบนี้เพราะว่าไม่งั้นเราน่าจะ
อืม
ไม่ไหว
ล้ม ใช่แล้วก็เหมือนกับพอดีก่อนพี่เป้มีงาน
อืมอืม
ก็เลยแบบอาม่า จะมาสลับเป็นเวรกลางคืนให้เพื่อให้แบบ
อาม่านี่คือแม่น้องกรณ์นะครับอาม่า
อืมอืมอืม
ใช่
น้องกรณ์
อืมอืม
พอมาอาม่ามาอยู่กลางคืนแล้วก็ให้ก่อนพี่เป้แบบไปนอนเพื่อที่จะได้ทำงานได้ในวันรุ่งขึ้นก็ ตื่นเช้าลงมาอาม่าก็คือตาโหลมาก
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
<laughs>
เพราะว่า
เออ
นอนแล้วก็อาการเดียวกันนะคะคือแบบเขาจะมองผ่านตัวเราไปเลย มองแล้วก็แบบอย่างเงี้ยมองแล้วก็เหมือนเขาเห็นหรือเหมือนแบบมีใครมายุ่งกับเขาอะไรประมาณอย่างนั้น
อืม อืม แต่ไม่ร้องเนาะไม่ร้อง
วาง
วางไม่ได้
ไม่ร้องแค่
วางแล้วกรี๊ด
อืมไม่หลับแต่ไม่ร้องใช่ไหมคะ
ไม่ร้องไห้ค่ะแต่ว่าวางแล้วกรี๊ด
อ๋อ อ๋อวางแล้วกรีดอืม่ติดมือหรือเปล่าใช่ไหม
ใช จะว่า
คือปกติแล้วอ่ะบ้านพี่เป้เองไม่ได้แบบไม่ได้เลี้ยงอุ้มแบบ100%นะครับปกติเราพอเราจับเขาตั้งเวลาหลังจากที่เขาดื่มนมเสร็จ
อืม
เลยแล้วเราก็ให้เขานอนเลยครับเราจะไม่แบบว่าโอ้โห
อืม
เราจะไม่ให้อุ้มทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่
อืม
ซึ่งจริงๆแบบกลางวันเขาก็อยู่ได้
ใช่
เป็นเฉพาะตอนกลางคืนที่แบบ
อืม
เท่านั้น
โหดร้าย
อืม
มากๆ